ชีวิตเราทุกคนอยู่ได้ด้วยกำลังใจและความหวัง ทุกข์ เศร้า เสียใจ ท้อแท้ สิ้นหวังในวันนี้ ใช่ว่าทุกอย่างจะสูญสิ้นไปหมดเสียเมื่อไหร่ ชีวิตเราก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไป หากวันนี้ไม่รู้จะทำเพื่อใคร ขอให้ทำเพื่อตัวเอง หากวันนี้มองไม่เห็นว่าใครรักเรา ก็ขอให้เรารักตัวเอง หากวันนี้หมดแล้วซึ่งกำลังใจ ขอให้สร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเอง หากวันนี้เหนื่อย ท้อแท้จนไม่มีเรี่ยวแรง ขอให้หยุดพักสักนิดแล้วค่อยออกเดินทางต่อ จงจดจำแค่ว่า ชีวิตนี้เรามีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ทุกๆวันที่เรายังตื่นขึ้นมาแล้วมีลมหายใจอยู่ อดีตที่ผิดพลาดไป อดีตที่ล้มเหลว อดีตที่ทำผิด อดีตที่ทำไม่ดี เราสามารถเริ่มต้นใหม่ แก้ไขได้ อดทน อดกลั้นสักนิด เพื่อให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ มีสติเป็นเพื่อน มีปัญญาที่เหลือนำทาง มีศีลห้าเป็นครูนำชีวิต แล้วชีวิตจะรอดพ้นจากวิบากที่กำลังเผชิญอยู่ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณบทความดีๆจากเพจ เห็นทุกข์เห็นธรรม